ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันจันทร์ที่ 24 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ท่านช่วยทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับชาวราศีพิจิกมีดาว เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ก็ไปสถิตอยู่ในราศีกุมนะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เสวยเทวีฤกษ์ก็ถือว่าเป็นช่วงที่การเงินการทองของเราเองเนี่ยจะเกิดจากการนะครับใช้หลักทรัพย์ลักษณะต่างๆแปลสภาพเป็นการเงินการทองเช่นบางคนมีที่มีบ้านมีอะไรก็ให้เขาเช่านะครับหรือก็เอาไปทำนู่นทำนี่ให้มันเกิดประโยชน์ในลักษณะต่างๆนะจะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วการเงินการทองเนี่ยยังได้มาเกิดได้มาจากหลักทรัพย์ลักษณะต่างๆนะก็สามารถทำให้แปลเป็นเงินเป็นทองแล้วก็ไม่มีดาวอะไรมาเล็งนะครับกับดาว พฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นช่วงที่นะครับการเงินการทองเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับถือว่าเป็น จังหวะที่ดีเลยนะครับบางคนก็ได้เงินได้ทองจากการศึกษาให้ความรู้ลักษณะต่างๆเพราะพันธุเนี่ย ยังหมายถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าการศึกษาด้วยนะครับบางคนเองนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนาดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะสำหรับชาวราศีพิจิกจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวเรือนของคู่ครองเนาะ ก็มีดาวลอยอยู่ได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยเล็งลัคนาเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยคู่สัญญาเนี่ยถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับถือว่าดีนะแล้วก็ส่วนดาวเจ้าเรือนจริงๆเนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของในราศีธนูก็จะเป็นช่วงที่เราเนื้อหอมนะครับเป็นเรื่องที่ตัวของเราเองจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นช่วงที่ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเนี่ยเดินดีเขาเรียกว่าเดินถูกเลยนะเวลาดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในเรือนกระดุมพระก็แปลว่าได้รับทรัพย์สินเงินทองเงินตราจากคู่ครองนะถ้าในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนเนี่ยนะครับในพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวเจ้าเรือนคู่ครองดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยนะครับก็สามารถมีเงินมีทองในลักษณะต่างๆนะสำหรับคนโสดเองก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีตัวเลือกเข้ามาให้เรา เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะโอเคละผมมองว่าเป็นจังหวะที่เกี่ยวเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นะก็อยู่ในช่วง สดใสดีนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะครับก็เป็นช่วงนี้จะมีรายได้มาจากคู่ครองเยอะขึ้นนะคู่ครองอาจจะไปทำนู่นทำนี่จนมีรายได้มีเงินมีทองก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่า ดาวเดินเนี่ยดีมากนะ ในช่วงของวันจันทร์จนถึงวันเสาร์เนี่ยเสวยโจโลฤกษ์นะครับโจโลฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการต่อสู้การแข่งขันการวางแผนในลักษณะต่างๆพอวันอาทิตย์เนี่ยเข้ามาหัตถโนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะเขาเรียกว่าเข้าฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับทำอะไรยังไงก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมชมชอบนะในวันอาทิตย์นะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวเรื่องของการงานกันนิดหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระอาทิตย์ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะครับแล้วไปอยู่กับดาวพระเสาร์เองที่เป็นเกษตรและเป็นคู่ธาตุกันในลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับก็ชาวราศีพิจิกเนี่ยการงานเนี่ยจะเกิดจากการ connection ต่างๆนะครับมีออนไลน์ นะครับหรือสื่อ ลักษณะต่างๆนะก็คือเราจะต้องเข้าหาผู้คนนะครับมีการเดินทางมีการติดต่ออะไรเงี้ยถือว่าจะเป็นจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตานะและดาวพระอาทิตย์ในช่วงของสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากจะมีแค่วันจันทร์ที่เสวยโจโลฤกษ์หลังจากนั้นตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันอาทิตย์เลยเนี่ยเราจะเสวยภูมิปโรแห่งฤกษ์นั่นก็หมายความว่าเกี่ยวเรื่องของการงานเราจะมีความมั่นคงนะครับเสถียรขึ้นนะก็ส่วนใหญ่แล้วจะได้รับผลดีจาก สื่อออนไลน์ในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับยินดีด้วยนะฮะเอาละส่วนที่ต้องระมัดระวังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวเจริญอริวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของกดุมภะนะครับก็เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี้ยระวังนิดนึงเท่านั้นเองยิ่งวันจันทร์นี่ต้องระวังมากหน่อยเพราะตอนนั้นดาวพระอังคารเนี่ยติดพิษหน้าแค่นั้นเองนะหลังจากนั้นก็ปกติแล้วนะครับส่วน ในเรื่องของดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับก็มรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินก็มีเกณฑ์ที่การเงินการทองเราจะถูกเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะจากคนสนิทจากญาติพี่น้องจากอะไรก็แล้วแต่นะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังก็อาจจะเป็นช่วงที่การเงินการทองเนี่ยจะหมดไปเกี่ยวเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ได้หรือเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้จ่ายลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเกิดจากความ โดนเบียดเบียนแล้วกันนะจากคนสนิทคนใกล้ชิดนั่นแหละนะก็ระมัดระวังให้มากๆนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาว พระศุกร์เนาะ นะก็วินาศกดุมภะก็เรื่องของการเงินการทองก็ระมัดระวังหน่อยการจับจ่ายใช้สอยในลักษณะต่างๆก็ถ้ามีสติในการดำเนินชีวิตก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะใครสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ